พี่น้องคะสวัสดีค่ะเหมือนนะคะ มาพบพ้อกับสาวคำพลอยอีกแล้ว พี่น้องคะนะวันนี้นะคะจะมาพูดถึงประเด็นในเรื่องของที่ว่ามี FC บางท่านเนาะเพิ่นสงสัยว่า อ้าว บอสนกยังไม่มีครอบครัว จะสามารถจดทะเบียนเป็นบุตรรับอาอายนะคะ เป็นบุตรบุญธรรมได้ไหมนั่นเอง เพราะว่าสาวคำพลอยนะคะพี่น้องคะได้ไปเห็นในแอปดำเนาะแล้วก็มีทาง FC นะคะเพิ่นเอาไปลงว่าเนี่ยยินดีกับอายด้วยนะครับ ที่สะอาดได้เป็นบุตรบุญธรรมของบอสนกเป็นลูกสาวนะคะ อย่างเต็มตัวเลยมีสิทธิ์100%ในเหมือนกับลูกแท้ๆเลยแล้วทีนี้มันจะมีแฟนคลับบางท่านนะคะเพิ่นบอกว่าอ้าวเพิ่นบอกว่าแบบบอสนกยังไม่มีครอบครัวสามารถจดได้ไหมเนี่ย แล้วทีนี้ทางคอมเมนต์ก็ถกเถียงกันว่าเออเนี่ยมันก็ได้อยู่จั่งซี้หลากหลายนี่ค่ะพี่น้องคะวันนี้นะคะจะพูดให้ฟังในเรื่องราวที่ว่า เพราะว่าเชื่อว่าอาจจะมี FC บางท่านที่เพิ่นยังคิดแบบนี้อยู่เหมือนกันนะคะ ในเรื่องราวเรื่องที่ว่าลูกสาวเนาะลูกสาวอายสุนทรภรณ์เนี่ยเป็นลูกจริงๆเป็นบุญธรรมจริง ๆ ของบอสนกนั่นเองพี่น้องอันนี้คือเป็นคอมเมนต์เนาะจะมาอ่านคอมเมนต์ที่แฟนคลับท่านนี้นะคะ ได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวว่าพ่อนกยังไม่มีครอบครัวรับบุตรบุญธรรมได้หรอคะอันนี้เพิ่นสงสัยนะคะพี่น้องคะในเรื่องนี้ แล้วทีนี้ก็มีทาง FC ต่างๆนะคะออกมาชี้แจงออกมาพูดออกมาอธิบายให้ฟังว่าเนี่ยมันได้ค่ะ เพราะว่าดาราหลายท่านบุตรบุญธรรมเยอะเลยค่ะแล้วก็คงดูที่ความพร้อม แล้วก็ดูที่การเลี้ยงดูน่ะ ว่าในตัวของบอสนกหรือตัวของคนที่รับเป็นบุตรบุญธรรมน่ะ สามารถจะเลี้ยงดูเด็กคนนี้ได้ไหมมีความพร้อมมียังไงล่ะพี่น้องคะที่จังหวัดเฮามีเงินแน่ในการที่สิเบิ่งเขา ในการที่สิจ่ายนั่นจ่ายนี่ด้วยการเรียนนั่นแหละก็คือว่ามีฐานะหน่อยนั่นเอง ส่วนมากค่ะพี่น้องคะก็คือแบบเรื่องนี้แหละ เรื่องการเงินนี่แหละ แล้วก็ความพร้อมในการที่จะรับเป็นบุตร อันนี้ก็คือสำคัญเลยเนาะลางคนก็ว่าคนที่ถามนะคะบอกว่าเคยดูข่าวบอยปกรณ์รับน้องวันใหม่เป็นบุตรเองยังไม่ได้เลยค่ะ เพราะยังไม่แต่งงาน เลยต้องให้คุณแม่ของพี่บอยปกรณ์นะคะพี่น้องคะรับเป็นบุตรบุญธรรมแทน เขาก็รวยมากเลยนะคะ เราก็เลยสงสัยอันนี้ไม่รู้จริงเพิ่นบ่รู้ในเรื่องเล่านี้นะคะพี่น้องคะว่าเพิ่นเบิ่งข่าวว่าเออเนี่ยขนาดคุณบอยปกรณ์เนาะเพิ่นแบบเพียบพร้อมมีเงินมีฐานะมีความพร้อมที่การที่จะเบิ่งน้องวันใหม่แล้วก็คือมันไม่ได้ในเรื่องราวนี้เพิ่นก็เลยสงสัยว่าเอ้าบอสนกไม่มีครอบครัวแล้วจะได้หรอนี่แหละ แล้วแฟนคลับก็คือมาคอมเมนต์เยอะมากเลยค่ะ ก็คือลางคนก็ว่าได้ครับ พ่อแม่แท้ๆมาเซ็นยินยอม น่าจะได้นะครับ เพราะมันมีองค์ประกอบหลายอย่าง เช่น ฐานะรวย ฐานะ แล้วก็รายได้ครอบครัว ไหนค่ะพี่น้อง ได้ครับ เจ้าหน้าที่เขาดูองค์ประกอบหลายอย่างครับ แต่ถ้าเป็นฐานะทางบ้านดี มีอุปการะ การส่งเสียร่ำเรียนความเป็นอยู่ของเด็กดีขึ้นนะยิ่งง่าย ใช่ไหมพี่น้องคะ แล้วดูบอสนกพงศกร ตั้งแต่อ๊ะอาย หรืออ๊ะอายสุรพรนะ ตั้งแต่มาอยู่กับบอสนกนะ การเรียน การงาน หรือว่าหลายๆอย่างค่ะพี่น้องคะ ก็คือเพียบพร้อม และก็เหมือนกับว่าส่งเสริมผลักดันอีหล่าแบบให้มันแบบสูงส่งขึ้นไปอ่ะ อันนี้คือแบบก็คืออยู่ที่ความพร้อม อยู่ที่การเลี้ยงดูด้วยนั่นแหละสำคัญ ยิ่งถ้าแบบว่าการร่ำเรียนหรือว่ามีองค์ประกอบในเรื่องของรายได้อะ ยิ่งจะแบบง่ายยิ่งขึ้นในการจดทะเบียนรับเป็นบุตรบุญธรรม อย่างนั้นอย่างนี้นั่นเองเนาะ ดีเจต้นหอมเขาก็ทำค่ะ พี่น้องคะ แล้วคนก็บอกว่าได้ค่ะ รับบุตรบุญธรรมต้องมีอายุ 25 และต้องมีอายุแก่กว่าผู้ที่จะรับเป็นบุตรบุญธรรมอย่างน้อย 15 ปีค่ะ เพราะต้องได้รับการยินยอมจากพ่อแม่ของตัวเด็ก เพราะถ้ายกลูกเป็นลูกบุญธรรมให้คนอื่นแล้วอ่ะ พ่อแม่จะไม่มีสิทธิ์ในตัวลูกเลย อันนี้คือทางคอมเมนต์นะคะพี่น้องคะ เพิ่นบอกมาแบบนี้ แต่ว่าถ้าลึกไปกว่านี้เราอาจจะไม่รู้ ก็ลองให้พี่น้องที่เพิ่นยังสงสัยอยู่ไปลองค้นคว้าหาข้อมูลดูในเรื่องของการที่รับเป็นบุตรบุญธรรม มันมีที่ไปที่มาหรือมีข้อยกเว้นข้อกำหนดอะไรก็ต้องรอดู ลองไปหาดูนะคะพี่น้อง เขามีกฎหมายแบบนี้ด้วยเหรอคะ ไม่เกี่ยวนะ บางคนไปขอเด็กจากมูลนิธิก็ยังสามารถทำได้ค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้องคะ เพิ่นสงสัยในเรื่องราวนี้ก็คือว่า ก็น่าจะได้แหละพี่น้องคะ เพราะว่าบอสนกเนาะก็มีความพร้อม แล้วก็ทาง ยังไงล่ะพี่น้องคะ ทางคนรอบข้าง หรือทางพ่อแม่ของน้องก็คือยินยอมทั้งสองฝ่ายแล้ว ทางของบอสนกก็พร้อมที่จะซัพพอร์ต มีแต่คนฮักคนแพงอีหล่าพี่น้องคะ ทางครอบครัวบอสนก มีแต่คนรักน้องทุกๆคนเนี่ย ถึงว่ามันสมควรแล้วที่จะได้รับการที่จดเป็นลูกบุญธรรมเนี่ย มันสมควรมากๆสำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพร เพราะว่าเราได้เห็นมาแล้วเนาะ หลายเรื่องราวมากๆเลยนั่นแหละ ในเรื่องราวนี้ก็ถือว่าชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ชัดเจนในว่าที่แบบบางท่านบางคนอาจจะสงสัยในเรื่องราวที่ว่า ยังไม่มีครอบครัวสามารถจดได้หรอ ก็คือสามารถจดได้ คือจั่งพี่ธันนี่เพิ่นว่าอายุ 25 ปี แล้วก็ต้องห่างจากเด็กที่รับอุปการะนะคะ 15 ปีนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ แล้วทีนี้มาเปิดคอมเมนต์ดีๆกันหน่อย หลังจากที่รับรู้ไปแล้วว่าอ๊ะอายนะคะ จะเป็นลูกพ่อจ๋า 100% นะคะ FC บางท่านคือแบบมาแสดงความยินดีกันเยอะมากพี่น้องคะ ยินดีที่สุดค่ะ FC บอกว่ายินดีที่สุดค่ะ พ่อลูกผูกพันตั้งแต่ชาติที่แล้ว ตามหากันจนเจอ ขอบคุณฟ้าเทวดานะคะ ที่นำความสุขมาให้ครอบครัวเสียงวิหคค่ะ เนี่ยนะคะพี่น้อง ดีใจกับน้องมากเลยนะคะ ที่ได้เป็นลูกพ่อจ๋า น้องเป็นคนโชคดี มีพรสวรรค์ เก่งหลายๆด้าน มีปฏิภาณไหวพริบ เร็วๆนี้ เร็วๆมากๆ ดีใจภูมิใจแทนน้อง ภูมิใจแทนปู่กับย่าและกับพ่อด้วยนะคะ ดีใจค่ะอีหล่า แล้วก็มีคอมเมนต์แม่คนนี้บอกว่า เสียงอ๊ะอายน่ะไพเราะเสนาะหูทุกเพลง เครื่องแต่งกายก็คือแต่งกายด้วยแบบว่าเป็นชุดที่สุภาพเนาะ คงความเป็นหมอลำ เพิ่นว่า กิริยาวาจาเวลาอยู่บนเวทีน่ะคือศิลปินท่านหนึ่ง นอกเวลางานคือเด็กน้อย ใช้ชีวิตปกติสุดยอดที่สุดหนูน้อย จริงๆ พี่น้องคะ ในเรื่องของเครื่องแต่งกายของน้องอะ รู้สึกว่าแต่ละชุดแต่ละช่วงแต่ละเวลาที่น้องได้อยู่บนเวทีเนี่ยสง่างาม แล้วแบบเป็นชุดที่เรียบๆแต่มีเสน่ห์มากๆ แต่ละชุดแต่ละที่น้องใส่ขึ้นมานะพี่น้องคะ มันเหมือนกับว่ามันมีอะไรที่ดึงดูดเฮาอะ คือจั่งแบบเฮาอยู่ทางล่างหน้าเวทีเนาะ มันดึงดูดให้เราต้องมาสะกดจ้องมองในตัวน้องน่ะ อันนี้คือแบบว่าเป็นความคิดนะคะพี่น้องคะ ความคิดของสาวคำพลอยว่าน้องใส่ชุดอะไรก็ตามอะ เหมือนกับว่ายิ่งมีเพชรวิบวับน่ะ มันยิ่งแบบเป็นจุดดึงดูดในตัวแบบ ยังไงพี่น้องคะ แฟนคลับข้างล่างน่ะ ให้มาสะกดหาอีหล่า อันนี้คือแบบโอ้สุดๆ แล้วคือชุดแต่ละชุดคือสวยมากสำหรับอ๊ะอาย สกุณาพร แล้วทีนี้แม่ๆแต่ละคนก็คือสมทบทุนเนาะ ร่วมแรงร่วมใจกัน ที่จะให้อีหล่าได้ใส่ชุดงามๆนะพี่น้องคะ คือสมทบเงิน รวมเงินกันในการที่จะซื้อชุดให้อีหล่า ชุดอาจจะเป็นชุดสั้นบ้าง ยาวบ้าง ก็คืออ๊ะอาย สกุณาพรใส่ได้หมดทุกชุด ใส่ได้แบบว่า โอ้ย ใส่แล้วมันเบิ่งดูดีแบบตาฮักทะเล้น น่ารักน่ารักนะ เพิ่นว่าสำหรับวัยเนี่ย วัยของเขานะคะ ว่าบอสนกก็บอกว่า ถ้าจะเอาชุดให้น้องนะครับ ก็คืออย่าให้มันเป็นแบบหน้าเอิกนะพี่น้อง ว่าเป็นเกาะอกอะ อย่าให้มันเป็นเต้าขึ้นมากอะ ให้มันแบบแบนเรียบเหมือนเอาเป็นเด็กเลย ไม่ต้องแบบให้มันมีนมอันนั้นนะ ก็เข้าใจบอสเนี่ย ก็คือแบบมันก็ให้แบบสมที่ ยังไงล่ะ เด็กน้อยแหละเนาะ ไม่อยากให้แบบมันดูแบบทำไมนมใหญ่จังซั่นจั่งซี้ ดันนมขึ้นมาจั่งซี้ เพิ่นกะเข้าใจ เฮาก็เข้าใจในโตของบอส แล้วก็เข้าใจในที่เพิ่นสื่อสารให้เฮาได้รับรู้กันนะคะพี่น้อง นี่แหละสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะ จะมาอัปเดตข่าวๆอีกครั้งหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ